ครับสวัสดีครับผมธีรุกิ่งกุสุมครับนายกเทศมนตรีนครรังสิต วันนี้ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์สื่อสารอยู่เรื่องหนึ่งเห็นด้วยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ตอนนี้เป็นเรื่องที่เป็นวิกฤตส่วนหนึ่งในเรื่องของการจราจร นะครับแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญซึ่งจริงๆแล้วจังหวัดเนี่ยจะมีการประชุมคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกจังหวัดปทุมธานีหรืออจรจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งเป็นอนุในการดูแก้ไขปัญหาเรื่องระบบการจราจรในภาพรวมของจังหวัดปทุมธานีคราวนี้มีหลายเรื่องที่ผมพยายามผลักดันและนำเสนอเข้า ด้วยส่วนหนึ่งนะและส่วนหนึ่งก็เป็นภาพรวมของจังหวัดในการแก้ไขปัญหาต่างๆโดยเฉพาะมิติเรื่องการจราจรก็อยากจะนำสื่อสารว่า เราเห็นว่าอย่างไงแล้วจังหวัดขับเคลื่อนไปอย่างไรบ้างก็ใช้โอกาสนี้นะครับซึ่งมีการประชุมเมื่อวันที่ 11 มีนาคมนะครับที่ห้องประชุมบัวหลวงชั้น 5 นะครับโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับได้มาเป็นประธานในการประชุม นะครับผมจะลองไล่เรียงไปนะครับก็จะมีการประชุม ในวาระที่ 2.2 เนี่ยมีการนำเสนอความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีแดงกับสายสีเขียวคราวนี้สายสีแดงกับสายสีเขียวเนี่ยในส่วนของเทศบาลเนี่ยเราสายสีแดงเนี่ยเป็นผ่านเทศบาลมันมีปัญหา ซึ่งเราก็นำเสนอปัญหาอยู่หลายครั้งด้วยกันนะครับอย่างเช่นที่จะเห็นจากในจอเนี่ยเป็นถนนทางเข้าเมืองเอก นะครับแล้วก็สถานีจะเห็นอยู่บ้างปลายด้านนู้นท่านจะเห็นสถานีปรากฏว่า จะเห็นว่าถ้าเกิดแกเข้าสู่สถานีเนี่ยจะต้องเดิน ขึ้นจากสะพานขึ้นไปนะครับตามลูกศรสีแดงทางฝั่งเมืองเอกก็ต้องขึ้นจากสะพานขึ้นไป แต่ทั้งที่มันมีด้านล่างเห็นไหมด้านล่างซ้ายขวามีทางน่าจะไปได้แต่ปรากฏไอ้ถนนสองข้างเนี่ยไม่ใช่สาธารณะ มันก็ทำให้การเข้าถึงสถานีเนี่ยเป็นไปได้ยาก อันนี้ก็เป็นปัญหาซึ่งก่อนหน้านี้ไอ้ทางเดินที่ว่าเนี่ยก็ไม่มีด้วยนะครับเราเจอปัญหาเรื่องนี้อยู่ 4-5 ปีแล้วก็นำเสนอไปนำเสนอมาก็มีการแก้แล้วก็หาทางออกยังไม่ได้ก็แก้ไขชั่วคราวโดยการทำทางเนี่ยขึ้นมา อันเนี้ยผมไปพบ เส้นปัญหาเนี่ยมาตลอด 4-5 ปีก็นำเสนออยู่ว่าต้องแก้ไขตลอดมาจนถึงณวันนี้เนี่ยซึ่งปลายปีกลางปีหน้าปี 64 เนี่ยจะมีการเปิดเดินรถก็เกรงว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรค จะทำให้ผู้ใช้บริการเข้าไม่ถึง ในส่วนนี้นะครับทางเราก็เห็นว่ามันเป็นปัญหาแล้วก็ลองเข้าไปดู มา2 สัปดาห์แล้วก็เข้าไปดูเนี่ยณเบื้องต้นเนี่ยทางเทศบาลนำเสนอว่ามันจะต้องทำอย่างไรอย่างเช่นจะต้องเวนคืนหรือไม่อันนี้คือฝั่งทางภาพตัดด้านบนนะครับอันนี้เป็นฝั่งในเขตเทศบาลนครรังสิตฝั่งตรงข้ามเองไปทางฝั่งอำเภอเมืองก็มีปัญหาเช่นกัน ตรงนี้ทางเทศบาลนำเสนอไปยังท่านทางจังหวัดนะครับคราวหนึ่งในกลุ่มย่อยแล้วในที่ประชุมนี้ก็นำเสนอว่าไอ้เส้นทางนี้นะครับ เดี๋ยวลองข้ามไปดูทางฝั่งบางฝั่งอำเภอเมืองหน่อยเดี๋ยวเปิด PowerPoint ไปฝั่งอำเภอเมืองนิดหนึ่งเปิดต่อไป อำเภอเมืองโอเคเอานี่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งเนี้ยพอดูในภาพรวมแล้วเรามองว่าเทศบาลก็เวนคืนไม่ได้การรถไฟเนี่ยจะเวนคืนได้หรือไม่เนี่ยก็ยังมีปัญหาเพราะไม่ใช่เส้นทางหลักนะครับก็เลยนำเสนอว่าถ้าในระดับจังหวัดเนี่ย ขอให้จังหวัดมีนโยบายมอบให้ทช.ได้ไหมทช.คือทางหลวงชนบท นะครับ เพื่อทำการศึกษาและเวนคืนด้านข้างที่เป็นของถนนเอกชนเนี่ยเพื่อจะทำให้เข้าถึงสถานีได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เทศบาลนำเสนอไปคล้ายๆอีกอันหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่มีปัญหาก็คือตัวสถานีรถไฟฟ้ารังสิตสถานีรถไฟฟ้ารังสิตเนี่ยท่านจะเห็นตรงนี้สถานีรถไฟฟ้ารังสิตปรากฏว่ามันเข้าถึงสถานียาก ที่จริงท่านจะเห็นถนนสองเส้นถนนเส้นด้านติดทางรถไฟนี่เป็นถนนอยู่ในเขตทางรถไฟถนนด้านนอกใกล้ๆกันเนี่ยตอนนี้เป็นกำแพงปิดทึบตอนนี้เรามีข้อพิพาทอยู่กับบริษัทเอกชนนะครับว่าเขามาสร้างรั้วคอนกรีตกระทำคอนกรีตและอ้างสิทธิ์ว่ายังเป็นของเขาอยู่แต่เรายืนยันว่าอันเนี้ย เป็นสาธารณะแล้วโดยที่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนจดยกให้ตอนนี้เป็นข้อพิพาทอยู่ยังไม่ได้ข้อยุตินะครับในทั้งสองส่วนสองหน่วยสองระหว่างเทศบาลกับเอกชนตอนนี้เทศบาลก็อยู่ระหว่างที่จริงเราดำเนินการมาหลายส่วนแล้วก็มีส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเองอำเภอเองนะครับจังหวัดเองก็เป็นข้อพิพาทอยู่บางเพิ่งอำเภอเราเพิ่งส่งเรื่องคำร้องเรื่องการก่อสร้างโดยไม่รับอนุญาตไปที่อนุกรรมการระดับจังหวัดนะครับกรรมการจังหวัดเพิ่งส่งเรื่องกลับมาสุดท้ายนะตอนนี้เทศบาลก็เลยส่งเรื่องถึงอัยการนะครับต่อนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ถ้าเกิดยืนยันตรงนี้เป็นสาธารณะก็จะทำให้เปิดเข้าถึงสถานีได้กว้างถนนกว้างขึ้นเพราะนั้นคนจะเข้าขนส่งระบบขนส่งเข้าไปมันจะง่ายขึ้นถ้าลองคิดดูว่ามีถนนกว้างเล็กๆแค่ฝั่งนอกถ้าถนนฝั่งนี้ไม่ได้มานะครับรถกระบวนโบกี้หนึ่งมามีคน100-200 คนลงจากรถไฟเข้าออกทางเล็กนิดเดียวไม่สะดวก การจัดบริการสาธารณะก็จะเป็นปัญหาอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นและนำเสนอกับจังหวัดว่าเรื่องนี้ต้องแก้สุดท้ายในที่ประชุมก็มีมติว่ามอบสำนักงานจังหวัดตั้งคณะกรรมการ ระดับจังหวัดเพื่อขับเคลื่อนและแก้ไขปัญหาเพื่อนำเสนอ รูปแบบที่ชัดเจนนะครับต่อไปอันนี้เราก็ทางจังหวัดก็ในคณะกรรมการก็มีที่มติเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ส่วนที่เทศบาลขับเคลื่อนและให้ความเห็นไว้ในตอนที่เขามานำเสนอ การขับเคลื่อนงานด้านนี้อันนี้เป็นส่วนแรกนะครับแล้วก็จะไปมีที่เกี่ยวเนื่องกับเราอีกทีก็วาระที่ 2.5 ผมจะขออนุญาตพูดในส่วนที่มันเกี่ยวเนื่องกับเรา ทาง สภาอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยได้เชิญตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มานำเสนอขนส่งเขาจะขนส่งมวลเบาขนส่งระดับรองนะครับเป็นทางส่งรองโดยไปหยิบเอาการศึกษาของสนข.เดิมอันนี้เป็นการศึกษาของสนข.เดิมมานะครับที่จะทำขนส่ง ระดับรองนะครับเป็นโมโนเรลเองก็ตามเป็นรางเบาเองก็ตามเนี่ยซึ่งมีหลายรูปแบบก็ศึกษาอยู่ 2-3 จุดส่วนที่มีศึกษาที่อยู่ในส่วนของเราด้วยก็คือ 305 ถนนรังสิตนครนายกประเด็นเนี้ยผมให้ความเห็นว่าโดยภาพรวมเนี่ยถ้าทำได้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับซึ่งจริงผมก็ให้นำเสนอแล้วแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ มันมีโครงการ ถนนอีกโครงการหนึ่งซึ่งอยู่ในทับกับถนนเส้นนี้คือถนน รังสิตองครักษ์ปทุมรังสิตองครักษ์นะครับเส้นนี้นะครับซึ่งการศึกษาโดยกรมทางหลวงซึ่งตอม่อเนี่ยจะวางอยู่ในแนวเดียวกันกับ ของการศึกษาของสนขเดิมซึ่งตอนนี้เองเนี่ยจังหวัดเองก็ให้การขับเคลื่อนแล้วก็สนับสนุนเรื่องนี้อยู่นะครับท่านผู้ว่าจังหวัดเองทางเทศบาลเองก็ขอให้ทาง กระทรวงคมนาคมกลับมาทบทวนเรื่องนี้ใหม่เพื่อขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อนะครับก็เป็นข้อเสนอไปว่าถ้ายังไงก็ต้องหลบลายกันระหว่าง รถนะครับกับตัวมวลเบา พอดีก็เลยได้มีการสอบถามความคืบหน้าของตัวนี้ด้วยว่าโครงการ 305 เนี่ยปทุมธานีรังสิตองครักษ์เนี่ย ดำเนินการไปยังไงผู้แทนสนขได้นำแจ้งว่าก็มีมติในสนขเนี่ยว่าในชุดใหญ่นะครับว่า โยกจากความรับผิดชอบของกรมทางหลวงให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยรับผิดชอบต่อในการที่จะขับเคลื่อนโครงการนี้ต่อนะครับในส่วนนี้ก็เป็นส่วนของกรณีของ มติเรื่องนี้นะครับมีอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องเราคือข้อ 3.2 ครับเรื่องแก้ไขปัญหาเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าสายสถานีรังสิตเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่มันเป็นปัญหานะครับโอเคทางขนส่งก็ ฉายเห็นภาพจากตัวสถานีมาถนนรังสิตปทุมประมาณ800 เมตรนะครับมาป้ายรถเมล์ใกล้สุดก็คือป้ายรถเมล์ตรงหน้า200 ปีอยู่700 เมตรถ้าจะไป สถานีรถ ฝั่งเหนือไป900 เมตรอันเนี้ย ระบบมันยังไม่ต่อเชื่อม แล้วก็เข้าออกก็ยากอย่างที่ผมนำเรียนก็ทางขนส่งก็นำเสนอประเด็นมาอยู่สัก4ประเด็นนะครับที่มีกรอบให้อย่างเช่น เชื่อมต่อห้างสินค้าโดยทำ walkway นะครับทางลอยฟ้าทางเดินเชื่อมไปซึ่งก็ไกลพอสมควรที่จะทำเป็น walkway ไปพัฒนาพื้นที่ของฝั่งคลองเปรมคือฝั่งด้านข้ามไปทางฝั่งคลองเปรมฝั่งอำเภอเมืองให้มีจัดทำสถานีรถอีกอันอันนั้นก็ต้องใช้งบประมาณเยอะแล้วก็ต้องขับเคลื่อนอีกพอสมควรปรับปรุงทางออกเดิมให้กว้างขึ้นก็เมื่อกี้อย่างที่นำเรียนครับที่ว่ามีข้อพิพาทว่ามันมีของเดิมอยู่นิดหน่อยแล้วไอ้ฝั่งนี้ยังมีข้อพิพาทอยู่ที่เทศบาลเองก็ต้องร่วมกับอำเภอในการแก้ไขต่อนะครับซึ่งจริงๆข้อพิพาทนี้ก็ 4-5 ปีนะครับถูกขับเคลื่อนมาโดยตลอดแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับอันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับซึ่งในทางทิศทางแล้วก็ พัฒนาเส้นทางเข้าออกเดิม ให้มีเป็นวันเวย์นะครับคือวนรอบออกไปแล้วหรือเป็นยูเทิร์นเข้าออกได้ง่ายอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะพัฒนานะครับอันนี้ก็เป็นส่วน 3-4 ส่วนสุดท้ายนะข้อเสนอในส่วนแรกเนี่ยอาจจะต้องทำรถนะหรืออาจจะเป็นรถสองแถวเนี่ยเข้าไปรับก่อนในระยะแรกแล้วก็ไปดูผลทางคดีถ้าผลทางคดี สามารถขับเคลื่อนได้ก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยดีขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับก็เลยนำอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่นำเสนอต่อจังหวัดต่อไปนะครับมาส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับเราอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นที่ เทศบาลนำเสนอเข้าไปคือเรื่องแก้ไขปัญหาถนนเลียบคลองรังสิตประยูรศักดิ์นะครับฝั่ง ด้านทิศใต้นะครับฝั่งด้านทิศใต้แล้วก็มีประเด็นเรื่องศาลเจ้าของเหนืออะไรเดี๋ยวขออนุญาตไปดูที่ภาพเลยนะครับอันนี้ก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องบ้านที่ยังปลูกอยู่ที่ต้องใช้อำนาจชลประทานในการดำเนินการไล่รื้อนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่อง เขื่อนที่มันพังนะครับเทศบาลตอนนี้ก็จะต้องทำปูยางก่อนปูยางเนี่ยเข้าใจอีกสัก2 สัปดาห์เนี่ยจะปูเสร็จนะครับก็ใช้เป็นทางชั่วคราวให้เส้นนี้ผ่านไปให้ได้ก่อนนะครับแล้ววันนี้เองก็ปูในคลอง3อยู่อีก2วันก็น่าจะใช้ได้เป็นปกติแล้วแล้วก็มาใช้ตรงนี้ก็ทางก็จะเชื่อมได้อันนี้เป็นทางชั่วคราวนะครับแต่ก็ยังติดปัญหาอยู่ต่อไปนะครับอันนี้สะพานเทยินก็มีปัญหาเรื่องการรื้อสะพานนะซึ่งยังเป็นข้อพิพาทอยู่ระหว่าง 3-4 หน่วยงานว่าจะเป็นรัฐพัสดุเองชลประทานเองเทศบาลเองเพราะเทศบาลเองขอความอนุเคราะห์ทางกรมโยธาธิการในการ สำรวจสะพานเส้นนี้ชำรุดและอันตรายกับการใช้งานนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถหาเจ้าภาพรื้อได้ที่จริงผมก็บอกว่าถ้าเกิดใช้งบประมาณเทศบาลได้ไม่ผิดระเบียบก็ยินดีแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่เป็นทรัพย์สินของทางเทศบาลนะครับก็เลยยังเป็นข้อพิพาทอยู่อันนี้ก็ขอนำเสนอให้จังหวัดช่วยแก้ไขตัวนี้ด้วยนะครับต่อไปครับอันนี้ก็เป็นตัว หน้าหมู่บ้านชมฟ้าวรางกูลนะครับตัวตอม่อสะพานเนี่ยขวางซึ่งเราก็ขอไปทางชลประทานให้ช่วยตรวจสอบกรรมสิทธิ์ให้ชัดเจนว่าเป็นของใครเพราะเทศบาลจะได้ขออนุญาตทุบรื้อเพื่อปรับระดับสะพานปรับสเปซสะพานนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ความกระจ่างที่สมควรกับการที่จะสามารถดำเนินการได้ถ้าได้เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ชัดเจนเนี่ยเทศบาลจะได้ขออนุญาตนะครับจ้างออกแบบขออนุญาตทุบรื้อเพื่อขยับแนวสะพาน นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับ เขาจะมีปัญหาตรงที่ทำชั่วคราวที่เราทำทางหลบให้รถวิ่งได้ชั่วคราวแต่ก็ยังติดบ้านพี่น้องอยู่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอันนี้ก็จะเป็นงานของทางชลประทานอันนี้ก็ทางจังหวัดตามมาแต่เราก็นำเรียนไปว่าอันนี้เป็นงานของทางชลประทานต้องช่วยแก้ไขให้เราในส่วนนี้นะเพื่อทำให้ทางมันเชื่อมได้นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเทศบาลได้รับถนนคืนมาจากทางอำเภอประมาณสัก3 เดือนที่แล้วตอนนี้ก็ปูยางอยู่วันนี้ปูยางเลยนะครับก็จะเชื่อมให้ผ่านออกไปได้ชั่วคราวแต่เกรงว่าระยะยาวอาจจะมีปัญหาเพราะตัวแนวสันเขื่อนถ้าจะเห็นว่าตอนนี้มันก็ยังเป็นส่วนที่ยังสไลด์อยู่นะครับเกรงว่าใช้ไประยะหนึ่งก็จะสไลด์อีกนะครับวิธีการแก้ก็คือจะต้องดูเรื่องแนวบ้านเป็นหลักก่อนในการที่จะทำยังไงให้เกิดกระบวนการเหล่านี้ครับทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งกระบวนการเหล่านี้นะครับทางจังหวัดก็เลยเราก็นำเสนอแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับประธานโทษจุดนี้มีปัญหาว่าถนนที่เราที่จริงถนนเส้นนี้เราได้ถนนได้งบประมาณแล้วแต่ปรากฏว่า สองบริษัทเขาอ้างสิทธิ์ว่าเขา มีแนวเขตที่ยื่นออกมาในแนวถนนที่เราใช้อยู่เดิมซึ่งแนวถนนเดิมเนี่ยเราก็ทำตามแนวเดิมที่ชาวบ้านใช้อยู่ นะครับก็เลยเกิดเป็นข้อพิพาททำให้เทศบาลไม่สามารถทำถนนได้ใหม่ อันเนี้ยซึ่งก็จะมีหลายหน่วยงานเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขซึ่งเกินกับศักยภาพเทศบาลจะดำเนินการไขได้หน่วยงานเดียวอันนี้ก็นำเสนอท่านผู้ว่าจังหวัดขอให้ท่านผู้ว่าจังหวัดได้สั่งการให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาแก้ไขร่วมกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสนอนะครับที่นำเสนอนะครับเชิญต่อผ่านต่อไปนะครับอันนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยทางเทศบาลก็นำเสนอว่าเรื่องนี้ก็อยากให้ทางจังหวัดเนี่ยตั้ง ดำเนินการนะครับสุดท้ายก็มีมติให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูนะครับแล้วก็เทศบาลขอให้จังหวัดตั้งงบประมาณจ้างศึกษาออกแบบเลยเพราะมันอาจจะต้องไปเรื่อง กำแพงกันดินใช่ไหมแนวเขตที่ไม่ตรง ซึ่งมันมีหลายเรื่องเรื่องสะพานที่ต้องรื้อแนวให้ขยับแนวให้ได้ตรงกันนะครับในระยะยาวเพื่อทำถนนให้รูปแบบให้สมบูรณ์นะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นถนนที่ใช้ได้ไปก่อนชั่วคราวอันนี้คือส่วนต่อไปครับ มติที่ประชุมก็คณะกรรมการจังหวัดขับเคลื่อนต่อนะครับนี่คือตั้งคณะกรรมการแล้วก็ต่อไปครับในวาระอื่นๆเราก็เอานำเสนอเรื่อง305 305เนี่ย จังหวัดเคยตั้งคณะกรรมการนะครับแล้วก็เทศบาลก็ทำประเด็นปัญหาต่างๆตามรายการเนี่ยเรื่องปัญหาตรงจุดตัดฟิวเจอร์พาร์คปัญหาช่องจอดข้างสะพานคลองหนึ่งออกจากข้ามจราจรตรงปากคลองหนึ่งนะครับจุดกลับรถหน้าร้านไก่ย่าง แล้วก็คลองสองคลองสามนะครับแล้วก็ป้ายรถเมล์อย่างคลองสองในเทศบาลตั้งงบประมาณไว้นานแล้วแต่ยังไม่สามารถดำเนินการได้ลองฉายภาพไปเรื่อยๆนะครับฉายไปได้เลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ต่างๆนะครับที่เทศบาลนำเสนอนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับอันนี้ซึ่งมีหลายหน่วยงานนะครับและส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ของกรมทางหลวงเป็นหลักแต่เราก็นำเสนอปัญหาว่ามันควรจะแก้ไขอย่างไรตาม PowerPoint เนี่ยนะครับ อันนี้เราได้นำเสนอคณะกรรมการระดับอำเภอไปแล้วซึ่งจังหวัดตั้งคณะกรรมการระดับอำเภอมา 4-5 ปีแล้วก็นำเสนอเหล่านี้ไปแล้วแต่ยังการขับเคลื่อนยังไม่ได้มีทิศทางที่ดีพอสมควรอันนี้เราก็เสนอทางจังหวัดทางคณะกรรมการชุดนี้กรรมการชุดนี้ก็เลยมองว่าน่าจะยกระดับ คณะกรรมการระดับอำเภอเนี่ยระดับจังหวัดนะครับเพราะว่างานทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ในส่วนกลางเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็ทางที่ประชุมก็มีมติยกเรื่องเข้าสู่คณะกรรมการระดับจังหวัดต่อไปอันนี้ก็เป็นจุดที่จริงๆเทศบาลมีงบประมาณแล้วแต่ก็ยังติดเรื่องอนุญาตอนุมัติกับหน่วยงานต่างๆอยู่ซึ่งตั้งไว้3 ปีแล้วนะครับอันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ที่เทศบาลอยากจะปรับอยากจะแก้อันนี้ก็สุดท้ายก็จังหวัดรับไปที่จะตั้งคณะกรรมการชุดใหม่เข้ามายกจากระดับอำเภอเป็นระดับจังหวัดเพื่อแก้ไขนะอันนี้ครับเป็นสิ่งที่เราพยายามรายงานและขับเคลื่อนท่านรองผู้ว่าจังหวัดนำแจ้งไว้ว่ายังไงหลังสงกรานต์แล้วให้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการอันนี้เป็นคณะกรรมการชุดเดิมนะครับ ทั้งหมดนี้ท่านรองผู้ว่าจังหวัดสั่งการให้ดำเนินการที่จะขับเคลื่อนต่อนะครับแล้วหลังสงกรานต์ก็จะมีการประชุมชุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อดำเนินการขับเคลื่อนและแก้ไขอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะนำเรียนกับพี่น้องว่าทางเทศบาลไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามจะขับเคลื่อนงานเหล่านี้มาโดยตลอดนะครับแต่ว่าก็ด้วยเนื่องจากเป็นระบบราชการก็อาจจะติดขัดในหลายประการครับวันนี้ก็เลยนำเอามาพูดคุยให้ฟังว่ามันเคลื่อนไปถึงไหนเดินไปอย่างไรนะครับแล้วพวกเราก็ได้ติดตามไปด้วยกันนะครับว่าสิ่งเหล่านี้จะถูกแก้ไขปัญหาอย่างไรในระดับต่อไปครับในวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ